ข้อที่หนึ่งมีพื้นฐานโดยคำว่ากรรมฐานประการที่สอง มีพื้นฐานในเรื่องของกรรมฐานยังไม่พอนะยังต้องมีคำว่าวิปัสสนาเข้ามาด้วย
ครับอืมลึกแหละ
นะครับ ตรงนี้มันก็จะลึกลงไปแล้ว
<laughs> ครับผม
ถ้าคนมีของเก่า
อ่า
คนมีของเก่าดั้งเดิมมามันติดตัวมาเห็นชวบเห็นชแวบ นะครับเอาง่ายๆการนำเสนอต้องมีเครื่องรับ และเครื่องส่ง สมมุติว่าผมเป็นเครื่องรับ
ครับ
ผีเป็นเครื่องส่ง วันดีคืนใดเขาอยากจะสื่อสารกับเราจะต้องเปิดเครื่องทั้งสอง
ครับ
จูนเข้าหากัน สัญญาณเครือข่ายมันถึงจะชัดเจนหนึ่งขีดสองขีดสามขีดก็ว่ากันไป
อืม
นะครับไม่สะดุดติดขัดภาพเห็น แต่ภาพเนี่ย การเห็นภาพหนึ่ง ไม่ใช่มาเป็นตัวตนนั่งอยู่อย่างนี้
อ่า
มันไม่ใช่มันไม่ใช่เสมอไป มันไม่ใช่เสมอไปหนึ่งเรามีตาเนื้อ
ครับ ครับ
นะครับสองเรายังมีกายสังขารที่มันเป็นกรงขังที่มันเป็นอุปสรรค
อืม
นะครับมันต้องอยู่ที่เครื่องรับเครื่องส่งบางทีเขาก็มาเป็นกลุ่มหมอกควันนะ
อ๋อเป็นหมอกควัน
บางทีมันก็มาเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มก๊าซที่มันจะเรืองๆขึ้นมานะ
ครับ
บางทีผสานซึ่งธาตุทั้งสี่ออกมาได้บางส่วน เอามาเป็นรูปหน้ารูปร่างนำเสนอว่าเขาเป็นภพภูมิยังไง
อื ม
ชัดขึ้นมาหน่อยแล้ว
ครับ
บางทีมาในนิมิตนะ
ครับ
มาในนิมิตคือโลกอีกโลกหนึ่ง
ครับ
โลกแห่งความนิทรา
อื
มาเป็นตัวเป็นตนรูปรสกลิ่นเสียงมี
ม อืม
กรณีอีกกรณีหนึ่ง สุดท้ายมาเป็นตัวเป็นตนเหมือนกัน ในการสื่อสารให้เห็นในตาในมาเป็นรูปร่างที่สวยงาม ประการนี้คือเขาจะใช้พลังงานของจักรวาลเนี่ยมากที่สุด
อืม
นะครับและเขาต้องยอมแลกเลยนะ แลกพลังงานของ
อ๋อ
ไอทิพย์ของเขาก็ดี
ครับ
ไอต่างๆของเขาก็ดีพวกบุญกุศลของเขาอะไรต่างๆมารวมตัวกันที่จะให้เราเห็นอันนี้คือสุดๆจริงๆแล้วที่เขาต้องทำเปลืองตัว
อื ม
เปลืองเปลืองเปลืองกายของเขา